ไอ้ขวัญเออกูมีเรื่องจะบอกพิมพ์ใจด้วย
มีอะไรจ๊ะ
ตอนนี้ พ่อกฤษดาเสด็จมา
เฮ้ย พ่อเสด็จมา
ใช่กูถามมึงคำนะ
ทำไม
มึงได้ไปบอกแกไหม
ไม่ได้บอกเลย
เอาการ์ดไปแจกให้แกหรือเปล่า
ไม่มี
นั่นนะที่ผายเสือกมาจริงๆด้วย นี่กูคิดอยู่แล้วเชียวเข้าไปหาเขาหน่อย
พ่อมาเหรอ
ทำยังไงดีล่ะจ๊ะ
เออ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ว่ายังไงล่ะพ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ย
โอ้โหงอนไม่รู้งอนผู้ชายหรืองอนผู้หญิง
มึงฝากไปเลยนะไอ้ดง
อะไรนะพ่อ
มึงพูดอะไรของมึง
เอาฉันบอกว่าเองงอนไอ้ไอ้ขวัญนี่เลย
กูก็งอนลูกกูน่ะสิ
ก็รู้แล้วไงล่ะ
แต่งงานทั้งทีนะไม่ไปบอกกู ลูกผู้ชายคืออะไร ผู้หญิงเรือนสารน้ำสี่แต่งงานคือเรื่องสำคัญ ส่วนผู้ชายแต่งงานก็ไม่สำคัญแพ้ผู้หญิง แต่มึงก็เลือกที่จะไม่บอกกู
เกล้าหม่อมฉันเห็นว่ามันเป็นงานเล็กๆไม่อยากจะรบกวนไปถึงพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
มันจะงานเล็กหรืองานใหญ่มึงก็ลูกกู
มึง
กูมาอยู่แล้ว
ไม่ มึงไม่บอกเขาไปล่ะต้องให้เขาเสือกมาเองทำไม
กูใส่ยอดหน้าแม่มึงเลยนี่ กูจะคุยกับลูกกู ไอ้ขวัญ มึงคิดว่างานเล็กไม่บอกกูกูไม่ว่า กูอยากจะเห็นสิ ว่าเจ้าสาวของมึงเนี่ยเป็นยังไงวะพิมพ์ใจกูก็ไม่ได้เห็นตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อยแล้ว
พิมพ์ใจ เงยหน้าขึ้นทำความเคารพ พระบิดา
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญเพคะ
อ๋อ เอาเยอะ โดนของพอโดนของ
เออ
แม่งเอ้ยสงสัยจะเป็นของพม่าแม่งออกไวกว่าของเขมรอีก ไอ้เหี้ยเอ้ยหมดอดต่อก็ถามพ่อกูเลย
ของกูออกแล้ว เมื่อมองเห็นเหยื่อเกิดเยื่อใยจนน้ำใหญ่ใหญ่ยามโยด
โอ้ ย เอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะ ไอ้เหี้ยคาถาพ่อกูไม่ได้ใช้เลยว่ะ รีบร้องร้องช้าๆหน่อยดิ
อะไรนะ
เขามองเห็นเหยื่อเกิดเยื่อใยน้ำไหลไหลสามหยด
เมื่อมองเห็นเหยื่อผมเกิดเยื่อใย จนน้ำลายไหลสามหยด แม่สาวพิมพ์ใจทั้งหมดจด
กูต้องคอยรอแล้ว ไอ้เหี้ยเผื่อแม่งมาอีกรอบมันจะได้
ไปมาแล้ว
ไม่มาแล้ว
แม่งามหมด รู้ไหม ถูกข้อบัญญัติ กฎของหญิง
เอาเยอะเอาเยอะ
แม่งามยิ่งสิ่งใด
จะถึงอยู่แล้วเชียว
กฤษดาให้พิมพ์ใจมีความรู้สึกชอบ
พ่อแกของขึ้นเรื่อยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวช่วยองค์กฤษดานั้นจะทำอย่างไร
ไม่เจอตั้งนานว่าพิมพ์ใจ
เจ้าขวัญรู้หรือว่ากฤษดา
สวยใช่ยอมไหมวะไอ้โดง
ลูกคอเมียรักได้เท่าไหร่
อ่ามันแต่สวยอยู่แล้ว
ใช่อับเฉา น้องเรานี่นาใช่พี่ยาไม่รู้
ของมันไม่ขึ้นบ้างเหรอวะ
ว่าน้องของเรา
ไอ้นี่มันไม่ค่อยได้สักสิ
รักน้องบู ใช่คมคู่เอ่ยใคร กลุ้มใจแท้ๆกลัวแพ้น้องคัน พอมาตรฐาน ศิลไทย
เจ้าขวัญ
ไอ้ขอลูกพ่อ
ไม่สบายใจเป็นยังไง
มานั่งข้างๆพ่อสิลูกนี่ครั้งนี้ คู่แต่งงานของมึงพิมพ์ใจสวยน่ารักดี กูถามอะไรมึงหน่อยไอ้ปัน รักพ่อไหมลูก
รักสิพระเจ้าค่ะ
วันนี้เนี่ยพ่อมาเนี่ยพ่อมีความสุข อยากจะมาเห็นเองมีความสุขเท่านั้นพ่อก็ดีใจแล้ว รักพ่อเสมอไหนลูก
เสมอเกล้าพระเจ้าค่ะ
ถ้าพ่อขออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมึงให้พ่อได้ไหมลูก
แม้แต่ชีวิตของเกล้าหม่อมฉันก็ทูลถวายต่อพระองค์ได้พระเจ้าค่ะ
ชีวิตมึงกูไม่เอาแต่กูจะเอาอีพิมพ์ใจมาเป็นเมียกู
พ่อ
กฤษดาขอพิมพ์ใจมาเป็นเมียเจ้าขวัญ
มึงให้กูได้ไหม
พ่อ อย่าหยอกเกล้าหม่อมฉันเล่นแบบนี้สิพระเจ้าค่ะ
กูถามว่ามึงให้กูได้ไหม
เออ
ตอบ
ได้ไหมเจ้าค่ะโอ้ย
ขวัญยกให้
ไอ้พ่อไอ้ของไอ้ขวัญเป็นลม
ด้วยความเสียใจเจ้าขวัญเป็นลมหน้าพระพัก
เฮ้ยเอาไอ้ขวัญด้วยขวัญเป็นลมแล้ว อะไรเนี่ย
พิมพ์ใจ
ไอ้ขวัญ มึงอย่าเป็นอะไรนะมันแกล้งมึงมึงเชื่อกูสิมันอยากนั่งข้างๆกัน
กูจริง
อะไร
กูไม่ได้แกล้ง
อะไร
กูจะพิมพ์ใจมาเป็นเมียกู
เอาไปสิมีใครว่าอะไรล่ะ
ขึ้นมานั่งตรงนี้พิมพ์ใจ
ไม่น่าเชื่อ
ไอ้เจ้า
อะไรอ่ะ
ใครเป็นประธานพิธี
ผมนี่นะ
มึงเป็นคนจัดแจงใช่ไหมมึงเปลี่ยนป้ายเลย
ใช่ เป็นอะไร
จากไอ้ขวัญจะพิมพ์ใจ
เป็นไอ้เป็นไอ้เฮียนี่แทน
เดี๋ยวกูตัดหัวมึง
อีแกจะดุไปไหนเนี่ยพ่อ
มึงไปเปลี่ยนเป็นว่าอะไร
กฤษดากับพิมพ์ใจ
ช่วยเอาไปฟัง ไว้หลังบ้านเธอ นึกว่าเอาบุญ ก็จะขอบคุณก่อนตาย เพราะรักเธอมากไม่อยากจะจากไปไหน หากเพียงได้เคียงชิดใกล้ อ่างพี่ไว้ ที่หลังบ้าน เธอ
เมื่อผิดหวัง หันหน้าเข้าหาเหล้าเพื่อปรับอารมณ์ของตัวเอง ให้ลืมพิมพ์ใจให้ได้
ในเมื่อชีวิตไอ้ขวัญไม่มีความหมายแล้ว อยู่ไปมันก็โลกโลก ไอ้ขวัญไม่อยากมีชีวิตต่อไปแล้ว กูอยากตาย
เฮ้ยไอ้ขวัญเฮ้ยขวัญเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ขวัญ
จะฆ่าตัวตาย
ไปกู
อะไรของมึงเนี่ย มึงจะทำอะไร นี่แค่เรื่องพิมพ์ใจมึงจะฆ่าตัวตายหรือว่าไอ้ขวัญ มึงนี่เมาว่ามีท่าเลย
ไงดีวะ
เออไอ้ขวัญ มึงยังไม่ต้องตายหรอกเพราะว่ากูรู้ข่าวมาว่าพ่อกฤษดาเขาจะคืนพิมพ์ใจให้มึงไว้
เออ
เออ
จริงเหรอเพื่อน
กูอยู่ทางนี้
เออ
กูอยู่ทางนี้
พ่อ
พ่อคืนพิมพ์ใจให้มึง
พ่อคืนใจให้กู
เออเออเออ
กูจะไปหาพ่อ
แต่ว่ามึงนั่งคุยกับกู
พ่อจ๋า
ว่ากฤษดาคืน
พ่อ
คือพ่อเนี่ยเขาคงอีกไม่นานเอาเฮ้ยไอ้ขวัญ
พิมพ์ใจ ไปเฝ้ากฤษดา
ไอ้แม่รอกูด้วยมึงจะไปไหนเนี่ย
ความมึนเมาก็หายไปเพราะความดีใจที่กฤษดาจะคืนพิมพ์ใจให้
มันเป็นเดียวที่องค์บัณฑิตกฤษดา
ไปลูก
มาพบกับเจ้าขวัญครับดูครับความมาของเจ้าขวัญ
เฮ้ย ไหนวะ มาทางไปหาพ่อกู พ่อ
โอ้โหไอ้เหี้ยมืออ่อน อ่อนทั้งตัวอ่อนทั้งตัวเลย
โอ้โห ไอ้ขวัญ
อะไรนะกูว่า
นี่มึงเมามาใช่ไหมฮะ
ไม่เมาไม่เมา มันไม่เมา
มึงเป็นลูกกูทหารน้อยใหญ่เห็นว่ามึงดื่มสุรายาเมาอยู่ในเขตพระราชวังหลวง กูจะโดนว่าไหมฮะ ทำไมทำตัวแบบนี้นะให้ขวัญมึงเป็นอะไรของมึง
ก็ผ่อน มีมีความสุขไงมีความสุขแล้วผ่อนรักพ่อไง
มันมีความสุขเรื่องอะไรไว้ลูกพ่อฮะ
เอ้า ไม่มีความสุขได้ไงเล่าก็เห็น ไอ้นายบอกว่าพ่อจะคืนพิมพ์ใจฉันไง เฮ้ย
มึงบอกมันว่าอะไร
พ่อ มันมันเมาไม่เป็นท่าเลย
ทำไม แล้วยังไง
ตอนที่ไปเจอมันมันจะฆ่าตัวตายด้วย
อ๋อ
ไม่รู้จะทำยังไงอยากช่วยเพื่อนก็เลยหลุดปากพูดไปว่าพ่อจะคืนพิมพ์ใจให้กับมัน
เดี๋ยวกูจัดการ ไอ้ขวัญ
ขา ขาพ่อ
ไอ้ด้งมันบอกมึงว่าจะกูจะคืนพิมพ์ใจให้กับมึงใช่ไหม
ใช่
นั่นไอ้ด้งบอกกูไม่ได้บอก มึงจำคำกูไว้ในขวัญกูกฤษดาไม่มีวันคืนพิมพ์ใจให้แก่มึงหรอกเว้ย แต่มึงอย่าเสียใจไปลูกนะ กูมีสิ่งของสิ่งหนึ่งที่จะให้มึงมันล้ำค่ามากกว่าพิมพ์ใจ นั่นก็คือแหวนวงนี้ เป็นแหวนประจำตระกูลของกู ตกรุ่นมาตั้งแต่เสด็จพ่อเสด็จแม่กูจนถึงกู กูรักและก็หวงมากที่สุด กูจะมอบแหวนแทนพิมพ์ใจให้แก่มึง ใส่ไว้ที่นิ้วมึง และจำคำกูเอาไว้ เมื่อยามใดที่มึงถอดแหวนนี้ออกจากนิ้วมึง เมื่อยามนั้นเท่ากับมึง คิดจะฆ่ากูกฤษดา
มอบพระธรรมรงค์ให้เจ้าขวัญไว้แทนใจ
พ่อ
เจ้าขวัญจะรู้ไหมว่า นั่นคือความหมายอะไรที่องค์กฤษดามอบพระธรรมรงค์ให้
พระองค์มอบแหวน แทนไว้แทนสาวพิมพ์ใจ ก่อนจาก
ใจเย็นไว้ขวัญ
แต่แหวนมันน้อยด้อยนัก พระองค์คงรัก อยากหยอกล้อ ทรงมอบเพชรแท้สีทับทิม แทนค่า แม่พิมพ์ ไม่พอ
ไอ้ขวัญมึงจะทำอะไรอ่ะไอ้ขวัญ มึงจะทำอะไรอ่ะมึงจะทำอะไรข้ามัน
ได้ ตกหน้าเพื่อเตือนสติ
โอ้ยมึงตบกูทำไม
อยู่ที่ไหนกันเรื่องไอ้ขวัญ เพียงแค่องค์กฤษดา ให้แหวนแทนพิมพ์ใจมึงคิดฆ่าพ่อเลยอย่างนั้นเลย กูว่าเรื่องนี้มันต้องมีอะไร กูขอเวลามึงเจ็ดวัน ถ้ามาดแม้ว่าองค์กษัตริย์กฤษดายังไม่คืนพิมพ์ใจให้กับมึง กู จะยอมให้มึงตัดหัวกู
เจ้านายและภาษาคอยเวลาเจ็ดวันจะนำพิมพ์ใจมาคืน
ซองเลซองเลกระทุ่ง
ไอ้ชิบหาย มึงร้องอะไรมึงเนี่ย
กูคิดเป็นพระเอกเห็นมันตีเคลาให้กูอะ ไอ้ขวัญ
บ่นอะไรอ่ะ
มึงเชื่อกูดิกูว่าเรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำ เพราะหลังๆมาพ่อกฤษดาเปลี่ยนไปอย่างคนละคนมึงก็มาแต่งงานเรื่องราวในเมืองวุ่นวายไปหมดกูขอเวลาเจ็ดวันทำมันเป็นอย่างที่กูพูดมึงฆ่ากูทิ้งได้เลย
ได้ ทำไมเป็นอย่างที่มึงพูดกูจะฆ่ามึง
เข้าไปกลับห้องพักไปนะมึงนี่ไม่ได้เรื่องเลยเรา เข้าไปเลย เวน ฆ่าตัวเอง
รักษาว่าเจ็ดวันจะนำพิมพ์ใจมาคืน